เออเลย เฮ้ยเอาป่ะเฮ้ย
ลองช่วยกันแก้ไขดูเนาะ
เจ้าของที่เลย
ไป โคตรมันกินเฮฟิวนี่นะฟิวอเมริกาของแท้ว่ะ ครับผมตอนนี้มาอยู่ที่เมืองทองมายกสถานที่ปิดอีกหนึ่งวันจัดไปครับคุณแฟรงค์เอาขอฝากกล้องก่อนนะ ได้ไหม
ขาตั้งไหนนี่
เดี๋ยวไม่ต้องตั้งเดี๋ยวดึงเลย
63 เป็นไรพี่ไฟไม่ดีเหรอ
นะ อาจ
ไม่รู้
จะพังเลย
อาจจะพังเลยเพราะขี่มาโป๊ะระเบิดปั้งแล้วก็หลับ
<laughs> เออ แม่เปิ้ลดีเลยวะ เปิ้ลปุ๊บปุ๊บปุ๊บดีเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันร้านช่าง
ไปเติมน้ำมันก่อน
เอาเลยมันจะหมดหรือยัง ลองดูดิ เดี๋ยวไหม เดี๋ยวอยู่เนาะเดี๋ยวเข้าไปแค่นี้2 กิโล นี่เลย อยู่ดีก็ดับเนี่ย ไป งานเข่า
ขออนุญาตครับ
ครับผม
แรงมากเลยเนี่ย
ได้อยู่ขี่สนุกแต่ต้อง
กำลังดี
เกาะ
ต้องกี่นิ้วพี่นิ้ว2 นิ้ว
ได้หมดอะ เกาะรอบนิดนึงนะ
โอ้ผมไม่ยกอ่ะ
มันต้องคอยไหม
ใช่ไม่ต้อง
ในกรุงเทพแม่งขับรถโอ้ยเหม็นว่ะ ไอ้มาวางกับครับอย่างงี้เนาะปุ๊บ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 
มันต้องกอนิดนึงไม่ต้องโป๊ะป๊อดป๊อด
ป๊อดฮัดฮัดฮัด
ได้
ผมไม่รู้เรื่องเลย
มันต้องขี่ไปก่อนนิดนึง ก่อรอบไอ้เต้ขี่ดูดิเอา ได้ปะ
เกาะจานเกาะแช่ไว้สักหน่อย
เออ แต่มานิดนึงนิดนึง
อ่าน
บ้านเออได้ปะขึ้นละ
แล้วก่อแช่ไว้สักหน่อย
ต้องรอรอบ
ใช่
ใช่รถมันลูกมันใหญ่แล้วเขาเปิดมาเยอะเขาเปิดเสื้อเปิดอะไรมาเยอะไง
แต่เครื่องมันน้อยไง
ไม่ได้ขับคล่องเลยอ่ะ
กระตุกขึ้นอีก กระตุกตอนไหนก็ขึ้นน่ะวิ่งมา60กระตุกแม่งก็ขึ้นพวกออโต้อ่ะเขารถทับชักอ่ะ
เราขี่ไหมเราขี่ไหม
ไอ้กวางหายว่ะ เนี่ยกวาง
เอาตาไปลอง เออ
ไม่ลองหงายด้วย
ใช่ไม่ได้ขับนานกวางหงายเลย ว่ามีว่ะ
เออ
เห็นรถแม่งลอยอ่ะ
ว่าระวังแตกนะแตก
พอไปได้อยู่
ลูก63อ่ะพี่
ครับผม
แล้วลูกเดิมมันเท่าไหร่อ่ะ
ลูกเดิมมัน53 มิล
โอ้ก็เยอะกว่าเดิม10 มิล
เยอะกว่าเดิม10 มิล
แต่เห็นเขาว่าลีดที่เดิมๆมันก็แรงแล้วไหมพี่
ใช่ครับ
นี่
โอ้ย กล่องไฟมันรุดเลยเดี๋ยวนะ
แรง แต่รถแม่งแรงจริงหมดแรงอ่ะเองดูแต่มันขับยังแบบโอ้ยไปตังแอบตัน
ปิดได้เลย
ขาสั่นน่ะ
เบื่อ
ขาสั่นน่ะ
ปิดกล้องก่อนเนาะ
แรงจริง
ครับคุณเจ้ลองรถไหนครับเนี่ย
เขาบอกมันเอียงไส้
เอียงซ้ายตัวใหม่ตัวใหม่เอียงซ้ายทุกคันแน่
อุ้ยเบาะสูงนะวะ ได้ยกดีปกติ
ถ้ายกช้าล่ะ
ยกช้า ช้าเลยนะ
ช้าดึงให้มันช้า
เราลองดูนะเราลองดูนะ ได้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  อาจจะมีนิดนึงอาจจะเป็นก็ยางใหม่ๆเป็นงี้เนี่ย โชคได้วนะ ใช่เป็นก็ยาง มันยังมนๆอยู่ไง ใช่ ลานเมืองทองนะครับผม ไป ไป ไป
มันจะสั้นๆหน่อยครับ แล้วก็คือฝั่งเนี้ยมันจะเด้งๆหน่อย ถ้าฝั่งนู้นมันจะดี ก็ลองฝั่งดูลายดูก่อนก็ได้
ลายไหนนิ่งสุด
มันต้องเป็นฝั่งนู้นพี่มันถึงจะลื่นๆแต่ถ้าฝั่งเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าเนี่ยตามรอยต่อมันจะเด้งๆหน่อย
เอาเหรอ เออมันเป็นนั่นดิ โอ้
เพราะนั้น
ฝั่งนู้นคือแนวนี่เหรอครับ
ใช่พี่ ใช่ใช่แต่ว่าไม่ค่อยนิยมเล่นกันเพราะว่ามันทรายเยอะพี่
อ๋อ เออ
ผมก็เลยเล่นแนวนี้กัน แต่ถ้ามันมาฝั่งนี้ก็พยายามไม่ต้องลงไปลึกมากพี่
เนาะเสียวเนาะมัน
ใช่เพราะถ้าลึกมากใช่ใช่แต่ถ้าเล่นไม่ลึกมากก็ไม่เป็นไร
ใช่ นั่นดิ
แต่ถ้าเราเล่นไม่ลึกก็ไม่เป็นไรครับสบายสบาย
เออ
นอกจากจะแบบท้ายขูดอะไรงั้นอ่ะ น่ากลัวใช่ ใช่ เคยโดนแล้วดิ
ใช่ไหม
เคยเด้งไปแล้วดิ
ง่ายไหมหรือว่าแค่ตึ้งตึ้งเฉยเออ โคตรมัน เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เป็นไร อะไรแค่ระเบียกแรง นะ ครับ ฮะ
เขาไปก่อนเขาเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
อ๋อโอเค เออ เฮ้ยเอาป่ะเฮ้ย เออ
รถไปหมดแล้ว
อ๋อเมื่อกี้เจ้าของบ้านนะ
เขาเป็นเจ้าของบ้านไงถ้าเราให้เกียรติเขาเขาจะให้เราซ้อม
โอ้ เออเขาก็ไม่อยากแจ้งอ่ะเนาะ
ใช่ใช่เขาไม่อยากแจ้งแต่แค่แบบไปมาเราต้องดูให้เขาหน่อย
เออ เดี๋ยวไป ไปดิไปดิไปดิไป ยกคู่ยกคู่ยกคู่ ไป ฮะ ไปไปไป ไอ้แบงค์จอดออกไหมล่ะ จอดออกไหมมาเนี่ย ขอดูแฮนด์ขอดูแฮนด์ warm ก่อน warm ก่อน warm ก่อน เอ้ย หนึ่งคลิปหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปมา บอกกันได้ มาลอง ลองครับดู เออ
นี่ฮะเดี๋ยวส่งน้องนี้ไป
หยอดเหรียญหยอดเหรียญที่คน แล้ว มาได้มาเลย ลองยกดู ไป เฮ้ยเป็นไรอยากลองอ่ะ
แม่งอยากลองยกล้อไง
ไป ลองดิ เฮ้ยมันเบรกหนังอยู่นะ เอาด้วย ได้ไหม เดี๋ยว มาดูครับเชอร์โค125เชอร์โค125ครับผม ทำไม เดี๋ยว ยกได้เฉย บุ้มสักรอบไหมล่ะ อยากดูแค่อีกน่ะ <laughs> โอ้ เป็นไงแรงไหมลิด
แรง มีโอผมเพิ่งทำลูกมาไม่เอาไปทำใหม่แล้ว
<laughs>
ไม่สู้ไม่ได้ เพิ่งทำหัวฉีดมา4 วาล์ว
เนี่ย
ยังไม่ได้ลองเลยพี่แต่สตาร์ทติดแล้ว
เอาแรงรู้ถ้าเกิดสี่วาล์ว
บิดแล้วยังวอดอยู่เลยอะ วอดคาบูเลยอะไม่รถผม
อันเนี้ย มันต้องกอหน่อยอันเนี้ย
โคตรแรงเลย
น้องอยากเจอพี่เท่มากเลย
โอ้เจอเรารอบนึงใช่ไหม
อยากให้พี่เท่สอนไงขับไม่รู้เล่นยังไงไว้แซด
ไว้แซดผมก็ไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ ยิ่งเดี๋ยวนี้มีได้ยกยิ่งไม่ได้เลย มีจานเอกอะไรที่ซอยได้เนียนๆนะ โอ้เราแค่เล่นเบรกยกตาม feel แล้วมันก็มา
เต้นเอา
ตอนยกนี่ล็อกเกียร์ข้างไว้ตลอดไหมล่ะ เอาเลยมันต้องล็อกดิ พอล็อกแล้วมือมันจะเบาไงพอมือเบาแล้วมันจะซอยได้
หนักหนัก
ใช่
หนัก
ถ้าเกิดเราไม่ล็อกเหมือนเราโหนรถน่ะ ไอ้พอโหนแล้วแม่งมือแม่งไม่ได้ไง ใช่ สังเกตนี่เวลาพี่ครับเข่าเกียร์สองแม่งก็งัดแค่ไว้คือมือเราเบา เราปล่อยมือก็ง่ายอะไรก็ง่ายหมดเอาเราปล่อยมือได้ไหม
ปล่อยได้แต่เสีย
CF เรางัดเกียร์ไหม เมื่อ feel เดียวกันแหละ คือพอซับสองเรางัดค้างไว้อะ
เตะค้างเลย
แล้วมือมันจะเบาพอมือมันเบาแล้วมันจะได้ซอยได้ไง
ฟังอาจารย์
ประมาณนี้ ลองดู ไปดูอะไรมานี่ครับเนี่ย เอาจริงไหมนี่
จริง
คันไหน เอาเลย
เราไม่เป็นไรเลย
มันท่าไหนครับ
ไม่พี่
หงายอ๋อหรือชนหรือไง น่ะ โอ้
เข้ากำแพง
เนี่ย
ดีเอ
คือเราเป็นอะไรบ้างครับเนี่ย
อะไร
เป็นอะไรบ้างครับแขนขาหักหมายถึงว่าตัว
นี่หัก
โอ้
ข้อเท้าหักกลางดังก้อยหักนิ้วโป้ง
แล้วหลังข้อดำช่วยนะ
หลังมันย่นนิดนึง
โอ้นั่นไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรโชคดี
โอ้
ไม่งั้นเรียบร้อยแล้วพิการแล้ว
เนาะ โอ้
หนักอยู่หนัก
หายไวนะหายไวนะไว้หายไวนะสู้สู้สู้ นี่เจ็บหนักเลยเว้ยนี่
แต่เดินได้แล้วพี่
ใช่ไหมเออยังดีเดินได้ เดี๋ยวไปเดี๋ยว
เรียนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยลองเอา ขานี่ล่างไง
ไม่ได้เมื่อกี้ทำมาเลย
นะ
เมื่อกี้ทำไม่ได้
โอ้แรงจริงเลย ใครบอกว่าหลีดไม่แรงครับหลีดระวังแตกเนี่ยมาดูด้วย เฮ้ย บีด 20% แล้วขึ้นเหรอครับ ได้ยังได้ยัง เริ่มได้ไหม
แต่ว่างัดได้บางทีครับพี่พอบางทีไปงัดสมาธิมันไปโฟกัส
เอามันไปโฟกัสมันไม่โฟกัสที่นี่ มันต้องงัดให้ชินดิ ใช่เพราะอย่างพี่ซับแล้วพี่งัดชินก็การงัดตลอดเลย ทำให้มันชินนะพอชินแล้วเดี๋ยวมือก็เบา
ไม่ต้องเข้าคลัตช์ใช่ไหมครับพี่เวลาเข้าเกียร์
เข้าเกียร์เข้ากำคลัตช์ปกติแต่พอจากนั้นอ่ะเกียร์เรางัดค้างไว้คือเหมือนให้เราเกาะรถนะครับ พอเราเกาะรถเราทิ้งน้ำหนักไว้ที่ตูดเรามือเราเบาเลยทีนี้ ทิ้งน้ำหนักไว้ที่ตูดกับเบรกกับช่วงล่าง ทำให้มือเบาสุดแล้วมันจะซอยง่ายลองดู ไปด้านนะ อ๋อเหรอ ค่อยๆไปค่อยๆไป ไปมาเรายังไม่ได้ร้องเลย ทีเดียว
เฮ้ยพี่บูมได้อยู่
ทีเดียว
ใช่หรอ น้ำมานี่น้ำมานี่ พี่บูมได้อยู่
ฟิวขี่แบบ รถป๊อปดีโอ
จริงเหรอ
ฟิวนั่นเลย
ผมไม่ค่อยโอเคแต่เอา น่าลองดูลองดู
พอจะหงายก็กำ
แต่เบรกหน้าเบรกหลัง
<laughs>
ไอ้เหี้ย
แบบนี้ไม่รอดแล้วไอ้สัตว์
เจ็บละเอียดโคตรกักเอาไปได้เลยนะ
แค่นี้มันสุดเหรอ
ตัดสับระเบิดดิ
เออ
กระบะซิ่งใส่ดีเซลมาแบกน้ำหนักด้วยไงพี่
เออคือบัสซิ่งว่ะ เออมันเลยตัดเร็วเนาะ
ของผมไปตัดตรงนู้น
เออ เออมันอยู่กับน้ำหนักว่ะ
จากนี่ไปตัดนู่นอยู่น้ำหนักด้วยพี่น้ำหนัก
เออ เออจริงเหรอเนาะ
ไม่งั้นตัวแข่งแดกตัวเหมือนเริ่มเทิมเลยพี่
เออจริงเอง
ไม่ใส่ได้เอาจริงก็ใส่ได้แค่กางเกงในมันใส่กางเกงในแล้วพวกแข่งแดกอ่ะ
ไล่เบาเหรอเนาะหมวกกันน็อกไม่อยากใส่
ใช่ หมวกกันน็อกแม่งก็แม่งที่อะไรก็ไม่รู้
หมวกเบาเปี้ย
ไปลอง300ก่อนเดี๋ยว
เอาดูฮะครับด้วยเออไม่ยากหรอก
มาแล้วเว้ย เดี๋ยวแม่งมาอย่างโหด
กำขาสตาร์ทได้เลย
ไปครับ
ย้อนไหวอ่ะย้อนไหวลองหล่อตันบุ๋ม
เอาเลย
ฟิวมิโอ
มีโอจริง
เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
บิดมาบิดมา กระแทกเหล็กมันอ่ะเปิด เปิดหน้ามัน
เฮ้ยค่อยไหลไปไม่ต้องเติมมาก เปิด เออ ขามันลอยๆเบรกวะ เออมันได้อยู่มันได้อยู่นี่ไอ้นี่ทรงซิ่งได้อยู่
เที่ยวที่แล้วพี่จะมาบอกก็ไม่ฟังพี่พากันดิดขับหนี้แบบกลุ่มเที่ยวก่อนขับหนี้พี่ยกล้อท้าทายอีกพี่ก็บอกว่า เออให้ฟังพี่จะอธิบายให้ฟังแต่ทีนี้ชาวบ้านเขาเห็นไงเขาพี่เข้าใจอยู่ว่าพวกเรามาซ้อมสตันแมนอะไรพวกเนี้ยแต่ทีนี้มันเป็นที่ของเขาไงเนาะ ที่เขาพี่ก็ต้องเตือน
ขออนุญาตถามแบบจากคนที่รู้เลยครับอย่างพวกน้องๆแบบเขาไม่มีที่ซ่อนเนี่ยแล้วอย่างตามหลักอย่างความเป็นไปได้เลยมัน
เราก็ต้อง
ไปสนามจะไปตรงไหน
เรามีชมรม เรามีชมรมเราก็ต้องติดต่อน้องว่ามัน
แล้วไปขอที่ถนน ไปขอที่ถนน
พื้นที่ของ รัฐเขาก็น่าจะไม่ให้เนาะ แต่ถ้าที่เอกชนเราก็ลองติดต่อเขาตรงไหน
คุยกับเจ้าของที่โดยตรง
ใช่ครับ ลองช่วยกันแก้ไขดูเนาะ
ขอบคุณมากครับ
ออกไปขับดีๆนะไม่ต้องไปยกลงยกล้อ
ครับผมก็ เจ้าที่ตำรวจมาเนาะต้องแยกย้ายเนาะ
เห็นครับ
<laughs>